แขวงสาละวันของสปป.ลาวได้ประกาศรับรองธาตุกระเดาถึก ซึ่งเป็นเจดีย์เก่าแก่ในหมู่บ้านนาโคกเมืองคงเซโดน ให้เป็นมรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ โดยได้ประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา โดยเจดีย์นี้ครับมีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 หรือมากกว่า 300 ปี แม้จะไม่รู้แน่ชัดว่าใครสร้างหรือสร้างเพื่ออะไร แต่มีตำนานเล่าขานครับว่าอาจจะเป็นที่บูชาหรือซ่อนสมบัติอันล้ำค่า ตัวเจดีย์มีฐานสี่เหลี่ยมขนาด 5.2 คูณ 5.2 เมตร สูงราว 4.4 เมตร อยู่ใกล้กับธาตุหงทองที่ตั้งห่างกันอยู่แค่ 111 เมตร ทางการลาวได้จัดเขตคุ้มครองพื้นที่ไว้ ทางการสปป.ลาวครับได้จัดเขตคุ้มครองพื้นที่ไว้กว่า 72,000 ตารางเมตร แบ่งออกเป็น 2 โซน คือเขตอนุรักษ์และเขตพัฒนา พร้อมออกเอกสารสิทธิ์ถาวรเพื่อป้องกันการบุกรุกในอนาคตไปด้วยครับ ในยุคที่คนรุ่นใหม่วิ่งหาเทคโนโลยีนะครับธาตุกระดอถึกก็คือการหันกลับมาฟังเสียงของแผ่นดิน สปป.ลาวไม่ได้แค่รักษาเจดีย์แต่กำลังรักษาความทรงจำของคนทั้งชุมชน มรดกทางวัฒนธรรมไม่เพียงแค่ของเก่าเท่านั้นนะครับ แต่มันคือหัวใจของอัตลักษณ์ การที่สปป.ลาวให้ความสำคัญกับเจดีย์ท้องถิ่นแห่งนี้ คือบทเรียนให้ประเทศไทยได้คิดว่าจะรักษาวัดวาอารามเจดีย์หรือประวัติศาสตร์เล็กๆของประเทศไทยไว้แบบไหน เพราะบางครั้งครับสิ่งที่ดูแลอาจจะยิ่งใหญ่กว่าตึกระฟ้า หากเรามองด้วยใจกันครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์ อีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจตอนนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ไอแจ็คนะ ในเรื่องของสายชาร์จนะครับนะ AU Key นะครับ รุ่น CBTCC 240 นะครับ ตัวนี้เป็น USB นะครับ Gen 2 เป็นสายชาร์จคุณภาพสูง แล้วก็สามารถที่จะถ่ายในเรื่องของข้อมูลได้นะครับ ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับโลก สายชาร์จนี้ได้รับการรับรองจาก USBIF มาตรฐานสูงสุดของระดับโลกเลยนะครับ การถ่ายโอนข้อมูลเร็วสูงสุดนะครับ รองรับการถ่ายโอนสูงสุดได้ 40 กิกนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า USB 3.0 ถึง 8 เท่า เหนือกว่าเร็วกว่าด้วยนะฮะ การชาร์จด้วยกำลังไฟสูงคุณภาพวิดีโอที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ความยาวทนทานนะครับ ยาวถึง 0.8 เมตร ท่านสามารถดูได้ตามลิงก์ของข้างล่างอันนี้นะครับ